สวัสดีครับช่างโอมฟีนิกซ์นะครับวันนี้อยู่กับคุณ
ฮาน่าฟีนิกซ์ค่ะ
<laughs> ฮาน่าฟีนิกซ์
ค่ะ วันนี้นะคะมาให้ช่างโอมค่ะ ดูแลให้นิดนึงเพราะว่าหม่นหมองมากสีผมหม่นหมองไม่มีประกาย แล้วก็แห้งเสียจากการถูกไดร์ถูกทำนะคะ เพราะถ่ายรายการทุกวันเลย
โดนกระทำบ่อยนะคะ
ถูกค่ะ ต้องเลยมาให้ช่างโอมกระทำบ้าง แต่กระทำในที่นี้ทำให้ดีขึ้นนะคะเห็นไหมคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ สีเอาสีอะไรดีคะ
วันนี้ก็เอาเป็นสีน้ำตาลดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
หรืออยากจะเปลี่ยนโทนเปลี่ยนอะไรไหม
ไม่เป็นไร
เอาน้ำตาลชอบสีนี้แล้ว
ได้หมดถ้าสดชื่นเลยค่ะ
จัดให้ค่ะไปดูกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Want you to be with me, be with me, be with me. Baby, ooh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 , baby. Baby, ooh. Baby, ooh, baby.
เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ดูกันดีๆค่ะ มีความแบบชุ่มชื้นขึ้นมากจากก่อน
เงานะ
ถูกค่ะ ก่อนที่จะเจอพี่โอมนี่นะคะ แห้งกระด้างเสียดังฝอยขัดหม้อค่ะ ตอนนี้กลายเป็นไงคะ เป็นหม้อเลยคะ
<laughs> เป็นหม้อ
กระทะก็โคเรียคิงนะคะ บอกเลย
เงา
พี่โอมทำอะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้ทำสีนะครับแล้วก็เคลือบสีผมแล้วก็ทำทรีทเมนต์ครับ
เห็นไหมคะ อยาก
ต้องบำรุงนิดนึง
ใช่ เพราะว่าอันนี้เป็นหัวปราบเซียนบอกเลยที่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องที่นี่เท่านั้นนะคะฟีนิกซ์แล้วมาหาพี่โอมเลยค่ะ
ได้
เด็ดดวงสลตีนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่โอมด้วยค่ะ
Want you to be with me. Don't take your time to say we got meant to be. Give all your love to me.